ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม จนตอนนี้เรามีผู้ติดตามถึง สองแสนแปดพัน Subscribe แล้วนะครับนะ ต่อไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีพฤษภ เราจะเรียกว่าภพกะดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับ อีกภพเรือนนะฮะในราศีตุลนะเราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์แน่นอนครับนะในช่วงของเดือนนี้ ดาวพระศุกร์เดินดี นะกระดุมพระปุตตะนะครับก็คิดถึงเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองที่ทำให้มันงอกเงยนะครับจะลงทุนจะทำอะไรยังไงมันมีโอกาสที่จะสำเร็จ นะครับนะกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับนะก็ได้เงินมาเรื่อยๆนะมามาไม่ขาดสายอ่ะนะครับเพราะปุตตะแปลว่าเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับนะแต่ทีนี้เนี่ยนะครับด้วยดาวเนี่ยที่มันอยู่กันหลายๆดวงเนี่ย นะครับก็เป็นการส่งเสริมนะครับให้ดียิ่งขึ้น ดาวเจ้าเรือนการเงินถึงดาวอังคารเนี่ยคือถึงตัวเราเลยนะแล้วก็แสดงว่าการเงินเนี่ยเกิดจาก ตัวเราเกิดจากไอเดียจินตนาการของเรานะแล้วยังไปถึงดาวพระพุธ นะครับนะที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะเกี่ยวเรื่องของการติดต่อนู่นนี่นั่นก็ถือว่าโอเคนะครับบางคนทำการค้าขายออนไลน์นะครับค้าขายอะไรที่มันเกี่ยวกับสื่อนู่นนี่นั่นนะครับก็ทำให้เราเองเนี่ย นะครับหาเงินหาทองได้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะครับเขาเรียกปัตตนิไปอยู่ในเรื่องของปุตตะก็คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีรักครั้งใหม่ นะครับนะคนที่มี การทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองหรือแฟนที่เคยตึงๆกันนู่นนี่นั่นนะก็ช่วงนี้ก็สามารถคืนดีกันได้สามารถขออภัยปรับเนื้อปรับตัวนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยนะครับพระปุตตะแปลว่าร่าเริง นะครับแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงใครที่แบบดวงเกี่ยวเรื่องคู่ไม่ค่อยดีมันจะหมายถึงมือที่สามหรือกิ๊กก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ โอเคเขาเรียกว่าได้ไพ่ศิวะนาฏราชนะครับเขาเรียกว่าไพ่ไม่ ไม่ทนด้วยส่วนหนึ่ง นะหรือไพ่เนี่ยต้องเข้าไปแก้ไขหรือสะสาง นะคืออยู่เฉยๆไม่ได้ปกติพระศิวะเนี่ยท่านจะนั่งสมาธิ อยู่ตลอดนะครับท่านจะไม่ค่อยไปทำอะไรหรอกแต่เมื่อท่านลุกขึ้นมาเต้น นะครับนั่นหมายถึงว่ามันต้องมีเรื่องที่คอขาดบาดตายแล้ว นะครับมันมีเรื่องที่ต้องคุยกันต้องเจรจากันต้องนู่นนี่นั่นกันนะครับแน่นอนครับการเงินการทองนะมาอยู่ในเรือนปุตตะแล้วได้องค์พระศิวะนาฏราชนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณมีงานประจำหรืองานอะไรก็สุดแท้แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่พอกิน นะถ้าเรารู้สึกว่ามันชักหน้าไม่ถึงหลังถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยรายจ่ายเราเนี่ยมันมากกว่ารายได้คุณต้องหารายได้เพิ่มนะ เพราะไพ่ท่านบอกว่าอยู่เฉยไม่ได้แล้วอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะเราต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้มีรายได้เนี่ยมากกว่ารายจ่าย นะถ้ามันเป็นในเรื่องของวิถีชีวิตก็ว่าไปอย่างแต่ถ้าบางทีมันเป็นเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถนู่นนี่นั่นเราก็ต้องดูความจำเป็นนะ ว่าพอจะตัดตัดอะไรยังไงได้มันคือมันอยู่เฉยไม่ได้แล้วมันต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับส่วนในเรื่องของคู่ครองหรือแฟนหรืออะไรเงี้ยนะครับนะก็ถ้ามีปัญหากันก็เคลียร์กันนะครับคุยกัน นะครับว่ามันอะไรหาความชัดเจนอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่ามันอยู่สภาวะที่คุณจะต้องทำบางสิ่งบางอย่าง นะให้มันเกิดขึ้นไม่สามารถใช้นิ่ง แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับมันไม่ใช่ช่วงนี้มันไม่ใช่นะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ